ค่ะนะคะสวัสดีนะคะเพื่อนๆสมาชิกที่กำลังรับฟังสดอยู่ตอนนี้นะคะที่นะคะวิทยุอินเทอร์เน็ตนะคะเสียงชาวบ้านนะคะ ก็วันนี้อีกวันหนึ่งนะคะที่พวกเราทางทีมงานเสียงชาวบ้านได้มีโอกาสติดตามนะคะตามหามวลชนนะคะ มานะคะมาบอกเล่าเปิดเผยความจริงผ่านวิทยุอินเทอร์เน็ตเสียงชาวบ้านนะคะที่ไม่มีเว็บไหนกล้าทำอย่างนี้นะคะ ก็เสียงของพวกเขาที่ถูกปกปิดปกปิดอยู่นะคะเหยื่อเคราะห์กรรมทางการเมืองเนี่ยนะคะ จะมาเล่าความจริงผ่านเว็บของพวกเรานะคะให้พี่น้องที่รับฟังประชาชนคนไทยที่เข้ามารับฟังอยู่ที่ทั่วโลก ให้ทราบความจริงนะคะ สำหรับลิงก์ที่ท่านสามารถเข้ามารับฟังได้นะคะที่เว็บก็คือนะคะ ไทยฟรีสปีด ดอท อินโฟ นะคะแล้วก็นะคะลิงก์ที่สองคือเสียงไทย blogspot ดอท คอม นะคะลิงก์ที่สามคือ i all in blogspot dot com ลิงก์ที่สี่คือ spice สองศูนย์หนึ่งสอง blogspot dot com อ่าลิงก์ที่ห้านะคะหนุ่มตาคลี blogspot dot com ลิงก์ที่หกนะคะวิโรจน์นะคะ slash aus blogspot dot com นะคะ แล้วก็อีกเว็บหนึ่งนะคะก็คือ revolution dot เอ่อเอ่อ revolution dmc dot com ค่ะนะคะท่านสามารถรับฟังผ่าน Winamp นะคะเปิดไปที่นะคะ สองศูนย์หนึ่งจุดนะคะหนึ่งศูนย์ห้าจุดสองห้าศูนย์จุดหกเก้านะคะ แปดห้าสี่สามนะคะ สำหรับวิทยุที่หนึ่งนะคะวิทยุที่สองก็คือนะคะหนึ่งเก้าสี่จุดหนึ่งห้า หนึ่งเก้าแปดจุดหนึ่งห้าสี่จุดหนึ่งหนึ่งสองจุดสองสองสามแม้หนึ่งหนึ่งสองนี่ฉันชอบจังเลยค่ะนะคะแล้วก็พอร์ตวิทยุคือแปดสองหกสองค่ะนะคะ เดี๋ยวดิฉันกำลังจะเรียกสายนะคะวันนี้เราได้มวลชนเป็นผู้หญิงนะคะจากภาคเหนือนะคะที่ไปถูกจับมัดมือไพร่หลังนะคะ ที่มีโอกาสได้พูดคุยกับท่านนี้นะคะ ก็จะมาเล่าความจริงนะคะเปิดใจผ่านเว็บของเราไปให้นะคะพ่อแม่พี่น้องที่เราฟังอยู่ที่ทั่วโลกค่ะ เว็บนี้นะคะประชาชนเพื่อประชาชนค่ะนะคะ แล้วก็พวกเราขอประกาศเจตนารมณ์นะคะว่าทางเว็บของเราเนี่ยนะคะ เราไม่ได้เปิดเว็บมาเพื่อนะคะ เพื่อจะต้องการเรตติ้งนะคะหรือเพื่อจะต้องการเป็นใช้เว็บในการทำมาหารับประทานในการเลี่ยไรเงินทองนะคะให้มา support เว็บนะคะพวกเราประกาศตั้งแต่เปิดเว็บแล้วนะคะแต่ว่าในกรณีที่มีการกระจายความจริงออกไปนี่นะคะ คนที่มาพูดนะคะเล่าความจริงผ่านเว็บเราไปเนี่ยนะคะตกระกำลำบากค่ะนะคะ หลายๆท่านนะคะได้รับการติดต่อจากนะคะเพื่อนเพื่อนร่วมนะคะเพื่อนร่วมโลกของพวกเราเนี่ยพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วโลก ติดต่อผ่านเว็บของเรานะคะอยากจะช่วยเหลือผู้ประสบเคราะห์กรรมทางการเมืองเหล่านี้ที่เขายังไม่รับความช่วยเหลือจากภาครัฐจากสสจากแกนนำพรรคเพื่อไทยจากจากนปชหรือว่าบางท่านก็เคยได้รับแล้วแต่ว่าน้อยมากนะคะ ก็ติดต่อผ่านเว็บเราเว็บเราขอเป็นสื่อกลางนะคะ เราอาจนะฮะเราอาจเราจะนะฮะทำการสอบถามดูก่อนนะคะว่าท่านมาไหมไหนนะคะไม่ใช่ว่ามาขอข้อมูลเขาแล้วท่านนะคะไปชี้โพงให้กระรอกแล้วก็ไปจัดการกับพวกเขาไม่เอานะคะ ดิฉันนะคะทางเว็บเสียงชาวบ้านในนามเว็บเสียงชาวบ้านนี่ขอเป็นสื่อกลางให้ค่ะสำหรับท่านที่ต้องการนะคะมีน้ำจิตน้ำใจจะช่วยพวกเขาเหล่านี้นะคะดิฉันต้องขอขอบคุณมากๆนะคะและพวกเราก็จะส่งรายละเอียดที่คุณอยากจะติดต่อพวกเขาให้พวกเขาโดยตรงค่ะนะคะทางเว็บเรานี่ไม่รับเงินบริจาคเอาว่าต้องมาให้ทีมเสียงชาวบ้านนะคะแล้วก็จะไปส่งให้พวกเขาพวกเราไม่เอาค่ะ แต่ว่าข้อมูลนะคะทางทีมงานของพวกเรานะคะจะทำการสแกนก่อนก่อนที่พวกเราจะ ส่งข้อมูลนะคะผู้ที่ประสบเคราะห์กรรมเหยื่อทางการเมืองที่มาพูดออกรายการแล้วก็ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลืออยู่ตอนนี้นะคะมันเหมือนน้ำใจทานน้ำใจจากพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วโลกไปถึงนะคะเพื่อนพี่น้องของพวกเรานะคะร่วมชาติร่วมแผ่นดินที่ประเทศไทยค่ะนะคะ ค่ะนะคะที่ฉันจะเรียกสายนะคะคุณ คนนี้ชื่อเล่นชื่อคุณแหม่มนะคะ เป็นนะคะเป็นเป็นมวลชนจากทางภาคเหนือนะคะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะคะคุณแจ็คนะคะวันนี้นะคะเดี๋ยว คือเราจะให้โอกาสนะท่านที่มาจากภาคเหนือพูดก่อนนะคะ วันนี้คุณแจ็คมี มีเรื่องอะไรที่จะมานะคะแถลงขยายข่าวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแจ็ครอช่วงหลังนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะทำไมไม่รับสายเอ่ย รู้สึกว่าเขาติดสายอยู่นะคะฝั่งทางฝั่งทางภาคเหนือนะคะ สวัสดีค่ะเข้ามาหรือยังคะ อ้าวรู้สึกว่าติดสายอยู่นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวฉันเรียกใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ รู้สึกว่าสายทางนะคะทางภาคเหนือจะติดสายอยู่นะคะ รู้สึกว่าสายทางภาคเหนือนี่จะติดสายโทรศัพท์อยู่นะคะกำลัง เอ๊ะดิฉันบอกเมื่อกี้เนี่ยว่าจะโทรกลับนะคะ สายไม่ว่างค่ะ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
พี่แนนพี่แนน พี่แนน
เอาอย่างนี้นะกับคุณแจ็คนะคะช่วยโทรกลับหาเขาอีกทีนะครับว่าตอนนี้ดิฉันกำลังเรียกสายนะคะจากนะคะจาก เอ่อ จากนะคะเสียงชาวบ้านตอนนี้กำลัง กำลังออกออกอากาศอยู่นะคะ เดี๋ยวตัดสายคุณแจ็คไปก่อนนะคะจะจะเรียกกลับนะคะให้เขาวางสายด้วยค่ะ ค่ะสักครู่นะคะที่ฉันจะโทรกลับอีกทีนะคะเมื่อกี้ยังคุยสายกันอยู่เลยนะคะ เอาละค่ะขอดูรายละเอียดที่หน้าเว็บก่อนนะคะ ขอขอขอบคุณนะคะคุณเฟอร์เนลนะคะที่แจ้งสัญญาณการรับฟังนะคะก็เดี๋ยวดิฉันจะโทรกลับอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอ๊นะคะก็วันนี้เสียงชาวบ้านนะคะก็เอาช่วงที่เรารอเนี่ยค่ะช่วงที่เรารออยู่นี่นะคะเดี๋ยว สักแป๊บหนึ่งดิฉันจะโทรกลับนะคะ มีการออกมาโต้เว็บเสียงชาวบ้านในการออกมากระจายข่าวนะคะตามหาล่าความจริงนะคะ อของคุณเมย์หรือว่าคุณแดงแจ๊ดนะคะหรือว่านะคะตอนนี้มีเสียงจากภาคยุโรปเข้ามาถึงนะคะเสียงชาวบ้านเยอะว่านะคะเขาบอกหยุดใช้ชื่อคำว่าแดง อี ยู หากินได้แล้วเอาละคะขอกระจายข่าวให้กันแล้วกันนะคะ หลายท่านนะคะบอกว่าตอนนี้กลายเป็นแดงอิสระแล้วนะคะที่ยุโรปนะคะ หลายท่านไม่มีโอกาสมาออกวิทยุบอกว่าคุณสะพ้ายพูดไปเลยว่าตอนนี้มันไม่มีแล้วไอ้แดงหากินนั่นน่ะ แดงที่เคยรวมมวลชนแล้วไปเบิกเงินทักษิณน่ะตอนนี้มันมีแดงก้าวหน้าไปหมดแล้วเขารู้แล้วเขาสู้กับใครนะคะตอนนี้มันเป็นประชาชนเพื่อประชาชนไปแล้วพวกเราไม่ได้มาสู้เพื่อนายทุนไม่ได้มาสู้เพื่อแกนนำแต่เราสู้เพื่ออยากได้คำว่าประชาธิปไตยและต้องประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดินผลประโยชน์ต้องตกมาถึงประชาชนอันนี้เป็นเสียงจากยุโรปนะคะฝากมาถึงสะพ้ายนะคะให้กระจายข่าวให้ด้วยนะคะ เอ๊นะคะแม้แม้ดิฉันว่าจะอืมจะพูดแยกรายการซะแล้วไหนๆก็มาแล้วก็นะคะก็ ไอ้เรื่องนะคะไม่ ไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะมีการเป็นไงล่ะคะคุณคุณเมย์คุณแดงแจ๊ดนะคะเสียงนี้มันไปดังไปถึงทั่วโลกนะคะ เรื่องที่นะคะเรื่องที่กำนันแดงถูกยิงนะคะเมื่อไม่กี่วันมานี้ รู้สึกว่าถูกยิงเมื่อวันที่สามนะคะแล้ววันที่สี่ยักษ์เล็กเนี่ย ยักษ์เล็กที่ข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์ว่าเป็นอดีตกาดนะคะที่ว่าอันนี้อ่านตามหน้าหนังสือพิมพ์นะคะว่าเป็นอดีตกาดของจตุพรกับณัฐวุฒินะคะอันนี้ดิฉันเอามาจากลิงก์หนังสือพิมพ์ว่าเป็นอดีตกาด อันนี้จริงไม่จริงก็ไม่ทราบนะคะ แต่ว่าสายข่าวเรายืนยันมาแน่นอนว่ายักษ์เล็กเนี่ยก่อนที่จะไปยิงกำนันแดงน่ะอาศัยอยู่ในบ้านของอีเมหรือว่าอีแดงแจ๊ดนะคะอีตัวนี้ อ้าวกลับกลายมาเป็นว่าเว้ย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  สะพ้ายจะขุดเรื่องไอ้พวกเหลือบแดงหากินบนความทุกข์ของเหยื่อเคราะห์ร้ายทางการเมืองชะไหนหรือ ไปติดกับไอ้เรื่องในปะกายว่าไอ้ไอ้เขาเรียกว่าซ่องศูนย์ซ่อมโจรไม่เหรอเอาคนธรรมดาอะไรมันจะเลี้ยงมือปืนไว้ในบ้านล่ะคะพ่อแม่พี่น้องอย่างนี้ดิฉันก็ต้องส่งเสียงสำเนียงขานไปทั่วโลกล่ะคะ มันมีเหรอว่าคนธรรมดาจะเลี้ยงมือปืนไว้ในบ้านแล้วไปยิงไปยิงกำนันแดงตายเนี่ยนะคะ สายข่าวยืนยันมาเลยนะคะว่ายักษ์เล็กเนี่ยก่อนที่จะออกไปยิงกำนันแดงก็อยู่บ้านอีเมนั่นแหละแล้วก็มีเรื่องทะเลาะกันนะคะทะเลาะกับคุณหนูสองคนก็อีแทมมี่เลิฟเลสอีอี อีอีพวกที่ดิฉันเตือนแล้วว่าถ้าไม่รู้ก็ให้หลบไปซะ ปรากฏว่ายังมาออกคลิปด่าดิฉันเออมาที่มาแฉความจริงเป็นไงล่ะมาสาบมาแช่งสะพ้ายอ่ะโอ้ยกลายเป็นนะคะจะแฉเรื่องไอ้อมเงินทักษิณไม่มาจ่ายเขาให้มันเต็มเน็ตเต็มหน่วยกลับกลายเป็นว่าอ้าวตอนนี้เจอเจอคดีไอ้เลี้ยงเลี้ยงเขาเรียกว่าเลี้ยงเลี้ยงมือปืนไม่ต่างหากโอ้ย my god นะคะ เอ๊ เอ๊แล้วค่ะก่อนนะคะเห็นโพสต์นักโพสต์หนาโต้ดิฉันแถลแท้แถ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 ว่านะคะก่อนที่จะไปยุโรปนะคะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยก่อนจะบินไปเยอรมันนะคะเห็นนางแดงแดงแจ๊ดมาแถลงว่าจะไปแถลงที่ฟินแลนด์กับท่านทักษิณดิฉันก็รออยู่ไหนล่ะคุณทักษิณไม่เห็นโผล่ที่ฟินแลนด์เลยแต่ข่าวว่ามีการฝากเงินไปร่วมทอดผ้าป่ากฐิน เถิดเทิงตะละล่านะคะ แล้วก็ไม่ได้เห็นเอาข่าวมาโพสต์เลยว่ามีคนไปแดงเถือกเหมือนเมื่อก่อนไหมคะนะคะฝากไปถึงคุณอะไรคุณมนพด้วยนะคะที่ออกมาเขียนอ่าเขียนแก้ตัวเขียนนะคะเขียนด่าดิฉันบ่อยๆนะคุณมนพเป็นยังไงอ่ะเขาบอกว่านะคะพวกแดงยุโรปเขาฝากมาบอกว่าตอนนี้นะเขาเขาไม่เอาแล้วกับพวกไอ้แดงหากินบนหัวเขาน่ะ นะคุณคุณมนพ เป็นยังไงเลยอ้างว่าแดงแดงแดงอ่ะ ไล่ภาพที่เอามาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก มันเป็นภาพในอดีตมันเป็นภาพ สามสี่ ปีที่ผ่านมา ดิฉันก็ท้าไปแล้วมึงมึงลองดูสิรวมสีแดงนั่นน่ะตอนนี้เขาฉลาดกันหมดแล้วเขาไม่โง่แล้วน่ะไปไหนล่ะงานทอดผ้าป่ากฐินที่ฟินแลนด์นั่นน่ะ ไหนล่ะคุยนักคุยหนาว่าจะให้คุณทักษิณชินวัตรเนี่ย อ่าไปทอดกฐินแล้วทักษิณจะมาเองแดงเมแดงแจ๊นี่จะไปออกคลิปร่วมกับคุณทักษิณแถลงไปเลยเรื่องเงินเยียวยาสะใภ้ก็หัวเราะเตอเธอโอ้ยอยากหัวเราะเป็นหมอลำซิ่งไอ้ไอ้ทำนองหมอลำซิ่งเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อจึกจึกจึกเป็นไงล่ะคะ เฮ้อ โอ้ยเขาว่านะมาสาบแช่งมาแถลงการลงท้ายด้วยสาบแช่งสะใภ้ถ้าเรื่องที่เมย์พูดมาไม่จริงอย่างนั้นอย่างนี้ขอให้ครอบครัวคุณมีอันเป็นไปสะใภ้ก็บอกว่ากูไม่รับ เพราะกูไม่กูไม่เชื่อในคำสาบแช่งไอ้คำสาบแช่งนั่นก็คือคนนะครับเขาเรียกว่าคนที่สิ้นหวัง หมดหวังแล้วนะคือเอาเอาเหตุผลมาโต้ก็โต้ไม่ได้ไอ้ผัวรวยจริงไหมก็ข้างๆคู่ๆเอ๊ะคุณเมย์คุณแดงแจ๊ดนี่นะฮะทีมงานเสียงชาวบ้านก็เฝ้าติดตามคุณเมย์คุณแดงแจ๊ดนะภาคพื้นยุโรปเนี่ย ฉะไหนเลยเวลาบินไปเยอรมันเนี่ยแทนที่จะไปลงบ้านอดีตผัวตัวเองหรือว่าผัวตัวเองคนปัจจุบันเอ้าเอ้าผัวคนไหนล่ะผัวเยอรมันน่ะแทนที่จะไปลงแถวแฟรงก์เฟิร์ตผัวอยู่แถวแฟรงก์เฟิร์ตไม่ใช่เหรอคะคุณเมย์ฉะไหนไปสิงอยู่แถวดุสเซลดอร์ฟล่ะคะ แม้จากดุสเซลดอร์ฟด้วยนะเอาไปโคนนะคะถ่ายรูปมาโชว์กิ๊บเก๋อยู่เลยกา บรรดาอานุหนูน้องแทมมี่ก็โอ๊ยเออมามีนั่นนะอีแทมมี่นี่ก็โอ้ยข่าวนะคะ มันก็สายข่าวเราก็โอ้โหนะคะส่งมาให้เพียบเลยค่ะอีแทมมี่ตอนนี้นะคะไปศัลยกรรมหน้าตาดิฉันบอกว่ามึงไปศัลยกรรมสันดานมึงซะก่อนไอ้สันดานขี้โกงอ่ะ สันดานขี้โกงเห็นดีเห็นงามในการร่วมนะฮะร่วมหอลงลงพวกมึงเนี่ยในการฉ้อโกงฉ้อฉลประชาชนเนี่ยอีแทมมี่อีตัวนี้เนี่ยอีเลิฟเลสเนี่ยอีแทมมี่เลิฟเลสเนี่ยอีออมนี่นะฮะอีนี่ทำหน้าที่เป็นสมุบัญชีนะคะทำบัญชีให้อีเม อีเปิ้ลหรือว่าอีขี้ขโมยอีหัวขี้ขโมยอีอีอีนี่เป็นเลขา ดิฉันว่าเออถ้ามึงไม่เหี้ยพอกันมันคงไม่รวมแก๊งกันหรอกแล้วมาตั้งปั้นจิ้มปั้นเจอออกคลิปไหนล่ะคลิปที่สามนะออกมาหน่อยสิ สะพ้ายรออยู่กูน่ะเอาความจริงมาแถลง เป็นไงล่ะมึงเอ้ยมึงเจอข้อหาฉ้อโกงประชาชน แล้วงานนี้เสือกเลี้ยงเสือกเขาเรียกว่าเสือกเลี้ยงมือปืนไว้ในบ้านอีกก่อนไปยิงหัวเขาน่ะอีเม โอ้ยหัวเราะสะดอกค่ะหัวเราะจังหวะหมอลำสิงเด้อเด้อนางเด้อจึกจึกจึกเป็นไงล่ะมึงโอ้ย โอ้ย แม่นะคะยังยังมีนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสะพ้ายอีกสักสองสามวันนะคะให้เดียนว่างจากการจากงานนะคะทำมาค้าขายของเดียนก่อนเดียนจะมานะคะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังให้ชัดๆกว่านะคะ เอ๊รู้สึกว่านะคะคุณทักษิณชินวัตรนะคะการไปยุโรปของคุณในครั้งนี้นะคะการเดินสายของคุณรู้สึกว่ามวลชนของคุณลดน้อยถอยลงนะ หรือเพราะว่าคุณไม่จริงใจนะคะจะช่วยประชาชนคุณไม่จริงใจว่าคุณจะสู้จริงหรือเปล่าคุณทักษิณ ฉะไหนมวลชนที่ยุโรป ถึงน้อยมากล่ะคะ เมื่อก่อน สามสี่ ปีที่แล้วโอ้ทักษิณไปงานไหนแดงเถือกเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วค่ะน้อยค่ะเป็นไงไอ้มานพไอ้มานพฟินแลนด์นะฉะไหนอีเมไปแถลงกับมึงที่ฟินแลนด์แน่จริงนะผัวอยู่เยอรมันมันก็ตั้งฐานมึงอยู่เยอรมันดิ ว้าย ฉะไหนไปดูไปอยู่กับไอ้มานพนู่นไหนไหนโม้ว่าจะคุยกับไหนจะเอาทักษิณมาออกคลิปไงแถลงเรื่องเงินเยียวยาเป็นไงล่ะเอ๊ะงานนี้ทักษิณตาสว่างแล้วใช่ไหมคะ แหมสะพ้ายขอขอท้าไปก่อนนะคะ นี่ยังมีอีกหลายแผลค่ะเดี๋ยวอีกสองสามวันดิฉันจะนะคะมาเมาให้ฟังนะคะรับรองว่าข้อมูลเนี่ยมึงไปทำอะไรไว้ที่ไหนอะไรยังไงมึงไม่รอดนะมึงเขาเรียกว่าความลับนะคะความลับมันไม่มีในโลกค่ะ เอานะคะที่ฉันจะเรียกสายนะคะเมื่อกี้เราเรียงติดสายนะคะเล่าความจริงผ่านจอจากมวลชนจากภาคเหนือนะคะ ระหว่างที่ขั้นรายการสะพ้ายนี่ก็คันปากยิบยิบอยากจะเล่าอะไรให้ฟังหลายๆอย่างนะคะ
เธออย่าจับปลาหลายมือเดี๋ยวปลาจะ
ฮัลโหลครับ
ค่ะมาหรือยังคะสวัสดีค่ะแล้วก็อีกคนคนหนึ่งเหรอคะ นะคะกำลังเรียกอยู่นะคะ มวลชนจากเชียงใหม่นะคะเมื่อกี้เนี่ยฉันได้คุยสายด้วยอยู่ค่ะ ค่ะเมื่อกี้คุณแจ็คได้โทรไปหาเขาหรือเปล่าคะ
โทรครับโทรครับเขาบอกว่าเขารอเขารอสายอยู่ครับเนี่ย
เนี่ยกำลังมาแล้วค่ะ
พี่โทรผิดสายเปล่าพี่
ไม่ผิดหรอกค่ะก็เบอร์เบอร์เมื่อกี้นะคะที่ดิฉันดึงเข้ามาในสายค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณยุพินใช่ไหมคะ ค่ะ คุณยุพินนี่เป็นคนละคนกับคุณยุพินกาดนะคะที่เคยมาพูดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะคุณยุพินคนนี้คือมวลชนนะคะ คุณยุพินคะคุณไปเจออะไรที่รปส นะคะคุณอยากจะเล่านะคะอยากจะ ระบายความในใจนะคะ อะไรยังไงพูดไปเลยค่ะ เดี๋ยวคุณแจ็คจะจะพูดตอนจบรายการนะคะ ค่ะค่ะค่ะพูด